Hello สวัสดีทุกชีวิตครับร็อกในวันนี้กับผม mr.morgan ครับวันนี้มาแล้วครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง guitar กันอีกนะฮะวันนี้ต้องบอกว่า แม่มีความสุขจริงได้เล่น guitar ตัวนี้นะครับ มีเกี่ยวกับเรื่อง mode มาอีกแล้วครับเพราะว่าน้องๆหนูๆทั้งหลายอยากรู้เรื่อง mode กันจังเลย mr.morgan ก็ จะอธิบายให้เข้าใจ ซะเลยทีเดียวมันก็ยากเหมือนกันนะแต่เป็นว่าให้เข้าใจโครงสร้างของของ mode ไปก่อนแล้วกันแล้วไปฝึกเอานะครับ เอ่อเรื่องของ mode ที่ถามมาวันนี้เรื่องของ Lydian Mode ซึ่งมือ guitar ขวัญใจของผมเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ใช้ตัวนี้เยอะมาก คือโจซัตเทรนี่นะครับสตีฟไวพวกนี้ฮะใช้ Lydian Mode กันเยอะนะครับ Lydian Mode มันคืออะไรนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าสเกล C major นะฮะ C major scale เนี่ยครับแต่ทีนี้เนี่ยเรานับใหม่ Lydian เนี่ย root ของ Lydian Mode คือตัว F นะครับหรือตัวฟานั่นเองฉะนั้น เรานำโครงสร้างของ C major scale แต่เริ่มต้นด้วยตัว F นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเช่น C major scale ก่อน เห็นไหมครับมันก็จะไม่มีอะไรติดแฟลตติด sharp Lydian Mode มันคือโน้ตที่เริ่มต้นด้วยตัว F นะครับฉะนั้น มันจะเป็นยังไงก็เล่นที่ C เหมือนเดิมครับแต่ให้คิดว่ามันเป็นตัว F นะ F F G แล้ว A A แล้วก็ต้อง B ครับ B แล้วก็ C B กับ C ติดกันนะฮะ C แล้วก็ D D แล้วก็ E E แล้วก็ F พูดง่ายๆว่าเล่น เหมือนกับ Major Scale C Major Scale แต่ให้เริ่มต้นด้วยตัว F แล้วต่อไปเลยไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะครับดูซิว่ามันจะไปลงโน้ตตัวไหนบ้าง F F กับ G ห่างกันหนึ่งเสียงนะครับ F แล้วก็ต้อง G ใช่ไหมครับก็คือตัวนี้ G G แล้วก็ต้อง A ครับ G แล้วก็ A เห็นไหมครับก็คือ A A แล้วอะไรครับ A แล้วก็ต้อง B ครับห่างกันหนึ่งเสียงเหมือนกันแล้วก็ต้อง B B แล้วก็ C ก็คือติดกัน แล้วก็ D ครับก็คือตัวนี้ D D กับ E ก็ห่างกันหนึ่งเสียง E กับ F เห็นไหมครับแต่จริงๆโน้ตที่เราเล่นคือเราเล่นคีย์ C แต่เรานับในใจของเราว่าเริ่มต้นโดยตัว F F G A B C D E F มันก็จะมีโครงสร้างเหมือนกับเรานับอยู่ในใจว่าเริ่มต้นด้วย F อ่ะเอา C major scale ตั้งแล้วเอา F ไปใส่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 โดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่า ตัวที่สองกับที่สามจะติดกันแต่เราสนใจแค่ว่า E กับ F ติดกัน B กับ C ติดกันแค่นั้น นะครับ F G ต้องห่างกันนะแต่โน้ตจริงๆที่เราเล่นมันคนละแบบนะฮะแยกให้ออกสเกล C เป็นอย่างนี้โครงสร้างของมัน แต่พอเริ่มเริ่มเริ่มต้นด้วยตัว F นะฮะให้ให้ให้ใช้ F เป็นหลักเลย F แล้วก็ G เห็นไหมฮะเห็นไหม G คิดในใจ G แล้วต้อง A ใช่ไหม G กับ A ห่างกันหนึ่งเสียงเนี่ย นะฮะ F G A A แล้วก็ B ครับ B แล้วก็ C C แล้วก็ D แล้วก็ E แล้วก็ F ให้นับอย่างเงี้ย เรานับในใจเลยว่า E กับ F B กับ C ติดกันส่วนจะไปเล่นโน้ตตรงไหนเราไม่สนใจนะครับ F G A B C D E F สมมตินะ F G A B C D E F F G A B C D E F ฉะนั้นมันจะไปเล่นตรงไหนช่างมันนะครับขอให้เราจำว่า โครงสร้างของมันเป็นอย่างนี้ F G A B C D E F เมื่อมันเปลี่ยนไปเรื่อยมันก็จะเปลี่ยน mode ไปเรื่อยๆจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนคอร์ดนั้นไปเรื่อยๆจะเปลี่ยนคีย์นั้นไปเรื่อยๆนะครับสมมุติว่าผมเล่น C Lydian ก็คือตัวนี้ นะครับเริ่มต้นด้วย C แต่ผมคิดในใจว่ามันจะต้องเป็นเริ่มต้นด้วย F F G A B C D E F ตอนนี้ผมไม่รู้นะบนคอมันมีโน้ตอะไรบ้างใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นเทคนิคนะ บางท่านจะจำว่า C Lydian Lydian เนี่ย เช่น Lydian หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เพิ่มตัวนี้เข้าไปหนึ่งตัวก็คือจากเมื่อก่อน C scale เป็นอย่างนี้โดเรมีฟาซอน แต่พอเป็น Lydian ก็คือใส่ sharp ตัวนี้เข้าไปให้เป็น C sharp ให้เป็น F sharp ก็จะเป็น C Lydian จะจำอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เลยครับเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ sharp ตัวที่สี่ติด sharp แค่นี้ก็ คิดง่ายๆว่าถ้าคุณเล่น C เล่นสเกลนี้คิดง่ายๆว่าไม่ต้องสนใจนะตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ต้องติด sharp แล้วก็ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดเหมือนเดิมเห็นไหม แบบนี้ก็ได้ที่เขาจดจำกันนะฮะแต่ผม ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆว่าผมคิดว่ามันนับด้วยตัว F แล้วกัน F G A B C D E F นำโครงสร้างของ Major Scale มาใช้นะครับแล้วแต่เทคนิคของใครนะครับทีนี้เวลาผมเล่นผมก็อาจจะ ใช้สองแบบก็หนึ่งก็ผมอาจจะจำว่าตัวที่สี่ติด sharp นะครับ จำ Major Scale ตัวที่สี่ติด sharp Major Scale ตัวที่สี่ติด sharp จะเล่นคอร์ด D แต่ในทางปฏิบัติเวลาเล่นจริงๆคุณจะจำได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นไปนานๆคุณจะคุ้นเสียงกับมันหรือแพลตฟอร์มเหล่านี้ C Lydian จับอย่างนี้ พอ D Lydian ก็จับอย่างนี้ E Lydian G Lydian เห็นไหมฮะ ใช้โครงสร้างเดียวกันได้ เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ C Lydian หลังจากได้ C Lydian แล้วคุณก็นับต่อไปเลย C Lydian D Lydian จับเหมือนกันนะเหมือน Major Scale ที่ผมเคยแนะนำแล้วก็ E Lydian F Lydian ตัวนี้แหละครับเห็นไหม F เนี่ยเหมือนกับ F เห็นไหม ไล่ไปเลย F G A B C D E F ไม่มีตัวไหนติดติด sharp เลยเห็นไหม เอาโครงสร้างนี้ไปใช้ตัวอื่น ลองดูนะครับใช้เทคนิคมันมีหลายรูปแบบแต่ผมเลือกใช้เทคนิคนี้ผมจะเข้าใจง่ายนะครับ C major scale แต่ผมนึกว่าตัวแรกเป็น F ก็คือ Lydian F G A B C D E F ตัวนี้จะกลายเป็นตัว F sharp ขึ้นมาทันที และต้องจำไว้ด้วยนะครับว่า Lydian ตัวที่ทำให้เกิดสำเนียงของมันก็คือตัว F sharp ตัวนี้ฉะนั้นเวลาเราเล่นเราต้องพยายามให้ตัวนี้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเล่นให้ได้นะครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับกลับไปคิดฝึกและก็เล่นจริงตามปรัชญาของ mr.morgan วันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย อืม